คือคืออะไรและพรรคการเมืองแต่ละพรรคก็มีชะอาร์ของตัวเองนะครับ ใน ในอิสลาม ก็มีคำในลักษณะนี้รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมสมมติท่านนบีลุกขึ้นต่อสู้ มีชะอาร์มากมาย ในการลุกขึ้นต่อสู้ของท่านนบีการลุกขึ้นเผยแพร่ศาสนาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมนั้นก็มีชะอาร์ชะอาร์แรก ชะอาร์แรกชะอาร์ที่สำคัญ นะของการต่อสู้ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมก็คือ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นคือชะอาร์ เพราะสภาวะวันนั้นมีการบูชาเจวิตมีอะไรอย่างมากมาย สิ่งที่ขัดกับความเชื่อใน เตาฮีดขัดกับความเชื่อในความเป็นเอกะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือชะอาร์ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำเสนอก็คือกะลิมะตุลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เมื่อเราจะเห็นว่าเบื้องต้นในของการต่อสู้ใน อิสลามนั้น ชะอาร์แรกและเกือบจะเป็นชะอาร์เดียวในการต่อสู้ ในยุคต้นของอิสลามแห่งมักกะก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตุฟลิฮูนบีไม่พูดอะไรมากกว่านี้อูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตุฟลิฮูนั่นคือ ความหมายของคำว่าชะอาร์ ชะอาร์ ในศาสนาอิสลามนั้นมีมากมายหลายมุมนะครับมากมายนะยกตัวอย่างฮิญาบสมมติฮิญาบก็เป็นหนึ่งในชะอาร์ของอิสลามนะอิสลาม มีอะไรมีข้อเสนอใดสมมติในมวลมวลมุสลิมอิสลามมีชะอาร์อะไร ให้กับบรรดาสตรี ชะอาร์แรกที่ยิ่งใหญ่ที่สำคัญในอิสลาม ก็คือความเสมอภาค นะระหว่างมวลมนุษย์ นะ ไม่มีความแตกต่างใดๆระหว่างบุรุษกับสตรี ในเรื่องของความศรัทธาในเรื่องของการทำความดี ต่อไป ชะอาร์อีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสตรีก็คือการคุมฮิญาบสมมติการคุมฮิญาบ เราจะเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นชาติเราจะเห็นว่าบางครั้งเรื่องบางเรื่อง รู้ได้ยังไงว่ามันเป็นชาติ หนึ่งในข้อสังเกตที่จะรู้เรื่องต่างๆเหล่านี้มันเป็นชาติคือการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งเรื่องนั้น แน่นอนฮิญาบนั่นเป็นสิ่งที่ บางยุคบางสมัยไม่ใช่ปฏิบัติอย่างง่ายดายศัตรูของศาสนา ที่ต่อสู้กับศาสนาก็ต่อสู้กับชะอาร์ของอัลลอฮ์ เรื่องปฏิบัติในศาสนามีมากมายบางเรื่องอาจจะไม่ใช่เรื่องชะอาร เป็นเรื่องข้อปฏิบัติ แต่ถ้าเรื่องหนึ่งเรื่องใดเป็นชะอาร เราเลยสังเกตได้ศัตรูจะต่อต้านในสิ่งต่างๆเหล่านั้นนั่นเราจะเห็นฮิญาบ ทุกยุคทุกสมัยได้รับการต่อต้านในรูปแบบต่างๆยุคหนึ่งสมัยหนึ่งสมมติมุสลิมยังไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงการทำให้มุสลิมไม่คุมฮิญาบก็คือการให้เห็นว่าการคุมฮิญาบริดรอนสิทธิของสตรีหรืออะไรก็แล้วแต่นะมากมาย ในหลายภาษาที่พวกเขาพูดกันแต่ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเมื่อมวลมุสลิมไปถึงจุดหนึ่งเข้าใจว่าฮิญาบคือเรื่องสำคัญในอิสลามเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งของหมู่สตรีก็มีการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อที่จะให้ได้มา รู้ว่าสิ่งนี้คือชะอารอันหนึ่งของศาสนาคือชะอารอันหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อสู้เราก็เห็นว่าศัตรูก็ออกมาขัดขวาง นะ ในตะวันตกในแม้แต่ในอาหรับไม่ต้องติดตามข่าวเรื่องการต่อต้านฮิญาบไม่ใช่เพิ่งมาเกิดเราอาจจะห่างไกลจากข่าวสาร ในตุนิเซีย ในอัลจีเรียผมเคยคุยกับนิสิตนักศึกษาที่เคยเรียนอยู่ในนั้นแล้วก็ถามสาเหตุของการปฏิวัติเขาก็จะเล่าให้ฟัง ว่าจริงๆแล้วรัฐบาลก่อนหน้านี้รัฐบาลต่อกุตต่างๆต่อต้าน บางครั้งประธานาธิบดีของประเทศเหล่านี้ขับรถอยู่บนถนนนั่งอยู่บนถนนเห็นผู้หญิงคุมฮิญาบสั่งให้จอดรถแล้วก็ลงไปตบผู้หญิง ในประเทศอาหรับในอดีตเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วสิ่งเหล่านี้ก็เกิด ประเทศตะวันตกก็ต่อต้านสิ่งเหล่านี้ แม้แต่ใน ประเทศมุชริกีนอย่างประเทศไทยก็ต่อต้านสิ่งเหล่านี้ พี่น้องมวลมุสลิมเคยลุกขึ้นเคยต่อสู้ในยะลาในเดินขบวนเอาจบไปพักหนึ่งวันนี้จะกลับมาใหม่อีก ศัตรูที่กลัวกลัวชาร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ศาสนาศาสนาโดยรวมแต่หลักสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้ศัตรูนั้น กลัวเป็นอย่างมากในศาสนา ศัตรูนั้นจะรวบรวมสภาพกำลังทั้งหมดเพื่อต่อสู้กับชาร์ของอิสลาม นั้นเมื่อบรรดาศัตรูต่อสู้กับชะอารของอิสลาม มวลมุสลิมก็จึงมีหน้าที่ยูอัซซิมชะอาอิรัลลอฮ์ จะต้องยูอัซซิมให้ความสำคัญ ให้มันยิ่งใหญ่ให้มันยกย่องให้มันเชิดชูชะอาอิรัลลอฮ์ให้ได้นี่เราแค่ยกหนึ่งตัวอย่างของคำว่าชะอาอิรัลลอฮ์ ชะอาอิรัลลอฮ์ที่ถูกเปิดเผยในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโดยตรง สมมติโดยตรงอินนัสศอฟาวัลมารวะตะมินชะอาอิริลลาห์ ในพิธีฮัจญ์เรายกตัวอย่างว่าโซฟาและมารวะคือชาอิลลอฮ์เป็นชาร์ของอัลลอฮ์ มาเราพยายามพูดทับศัพท์เพื่อมวลมุสลิมจะต้องรู้ศัพท์ต่างๆในศาสนาบ้าง โซฟาและมารวะมินชาอิริลละ เป็นชาร์ของอัลลอฮ์ แปลว่าอะไร โซฟาและมารวะถ้าเราไปดูคือภูเขาสองลูกหิน นะวันนี้ก็ค่อยๆถูกลื้อถูกลื้อจนเหลือก้อนขนาดนี้แล้วตอนนี้โซฟาและมารวะ นะถ้าใครไปทำฮัจญ์หลายๆหลายๆครั้งนะแต่ละครั้งที่ไปจะพบว่าภูเขาโซฟาและมารวะนั้นเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนกระทั่งไม่สามารถที่จะเรียกว่าภูเขาได้แล้วในอนาคตจะต้องเรียกว่าลูกหินโซฟากับลูกหินมารวะ และแน่นอนศัตรูก็ สมมติเมื่อเราบอกว่าโซฟามารวะเป็นชะอาร์ของเรามันก็เลยทำให้ภูเขาสองลูกนี้นั้นเล็กลงเล็กลง แต่จริงๆความเป็นชะอาร์ของโซฟาและมารวะภูเขาสองลูกนี้ไม่ใช่ที่ก้อนหิน อะไรคือความหมาย ของโองการนี้ที่บอกว่าโซฟาและมารวะคือชะอาอิลลอฮ์ เอาถามนิดนึงใครจะตอบ ถาม กันง่วงนะ อะไรคือความหมาย ของการเป็นชาร์เป็นสโลแกนเป็นมอตโต้เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของอัลลอฮ์ระหว่างโซฟาและมารวะอะไรคือความหมายของการเป็นชาร์ของมัน อะไร หืม
คำสั่งไหมคำสั่งเหรอ
อะไรคือความหมายพี่น้อง โซฟามารวะรู้ใช่ไหมครับพูดโซฟามารวะคือเรื่องอะไร โซฟามารวะคือจุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทของการเดินแส แสแปลว่าความพยายาม การเดินแสคือการพยายาม ความพยายามที่เดินจากภูเขาโซฟาไปยังมารวะความพยายามที่จะเดินกลับจากมารวะมายังโซฟาพยายามที่จะเดินกลับไปยัง โซฟาอีกครั้งหนึ่งพยายามที่จะกลับมาที่มารวะสะแปลว่าความพยายาม การเดินอันนี้เกิดมาจากไหน เกิดมาจากไหน นั่งเงียบเหมือนกับคนนวลรับเข้าอิสลามเลยพี่น้อง <laughs> สะอามารวะเกิดมาจากไหนเรื่องของการเดินนี่เกิดมาจากอะไร
Kadang ayat.
มีบางอย่างคนเดียวที่รู้อิสลามในมัจลิสนี้ เกิดจากการเดินของท่านหญิงฮะญัรต้องการจะอธิบายคำว่าชาอิรัลลอฮ์ เจอเกิดจากการเดินของท่านหญิงฮะญัร ที่เสียสละที่ต่อสู้รับคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเดินทำอะไรเดินหาน้ำ พยายามที่จะหาน้ำเพื่อปกป้องชีวิตของลูกน้อยทำไมลูกน้อยมาอยู่ในสภาวะที่ยากลำบากในกลางหุบเหวกลางหุบเขาแห่งมักกะฮ์เพื่อที่จะปฏิบัติ ตามคำสั่งของพระองค์ ดังนั้นทุกคนที่ไปทำฮัจญ์จะต้องเรียนรู้เรื่องนี้จะต้องปฏิบัติสิ่งนี้ นี่คือชาร์อันหนึ่งของการทำฮัจญ์แต่ว่า ชาร์ที่สำคัญอันหนึ่งของการทำฮัจญ์ คือวิถีชีวิตของมนุษย์จะต้องถูกฝึก เหมือนกับที่ท่านหญิงฮะญัรถูกฝึกและนั่นคือความหมายของคำว่าอินนัสซอฟาวัลมารวะตะมินชะอาอิริลละห์คนที่ไปทำฮัจญ์ไม่เดินแส ฮัจญ์ของเขานั้นไม่สมบูรณ์ และการเดินแสที่แท้จริง ยุอัซซิมชะอาอิรัลลอฮ์อย่างแท้จริงในเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าโซฟาและมารวะเป็นชะอาอิรัลลอฮ์ก็คือมนุษย์จะต้องมีจิตวิญญาณของท่านหญิงฮะญัรสลามุลลอฮิอะลัยฮานั่นคือ ความหมายของคำว่าชะอาอิรัลลอฮ์ความหมายของคำว่ายุอัซซิมชะอาอิรัลลอฮ์ วิถีชีวิตของมุสลิมวิถีชีวิตของผู้ศรัทธาวิถีชีวิตของคนที่มีตักวา ในวิถีชีวิตของเขาต้องยุอัซซิมชะอาอิรัลลอฮ์ แน่นอน ชะอาอิรัลลอฮ์มีมากมายสิ่งเรียกร้องเชิญชวน ความพิเศษต่างๆเรียกว่าชะอาอิรัลลอฮ์ อะไรที่อัลลอฮ์เน้นอะไรที่อัลลอฮ์เชิญชวนเป็นพิเศษ สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเรียกว่าชะอาอิรัลลอฮ์มีมากแน่นอนชะอาอิรัลลอฮ์ไม่ได้มีแค่โซฟาและมารวะเพียงอย่างเดียวแน่นอนถ้าโซฟาและมารวะซึ่งเป็นลูกหินเป็นภูเขาหินเป็นชะอาอิรัลลอฮ์กะบะก็คือชะอาอิรัลลอฮ์ กะบะก็คือชะอาอิรัลลอฮ์อันหนึ่ง ที่มวลมุสลิมจะต้องไปรวมกันจะต้องไปอยู่ที่นั่นจะต้องไปฝากรอยจูบ เป็นหนึ่งในความยิ่งใหญ่นั้นในชีวิตหนึ่งถ้าคนที่ไม่ไปทำฮัจญ์คนที่ไม่ไม่ไปบัยตุลลอฮิลฮารอมไม่ไปเวียนรอบบ้านของอัลลอฮ์ ในชีวิตหนึ่งถ้าเขามีความสามารถการตายของเขาในอิสลามถือว่า <coughs> เป็นการตายยะฮูดีเป็นการตายนัสรอนี เพราะเขาไม่ยุอัซซิมชะอาอิรัลลอฮ์ฮัจญ์ก็เป็นชะอาอิรัลลอฮ์ ฮัจญ์เป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์เชิญชวนมนุษย์ เชิญชวนมนุษย์ ไปสู่บ้านของพระองค์นั่นเราเห็นชะอาอิรัลลอฮ์ก็คือคำสั่งสอนของศาสนาที่มีความสำคัญทั้งหมดนะที่มาในรูปแบบต่างๆ นั้นวิถีชีวิตของเราทุกๆวันจะต้องยุอัซซิมชะอาอิรัลลอฮ์ แน่นอนชะอาอิรัลลอฮ์ย่อมจะมีแตกต่างกันมีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่แต่ไม่ว่ามันจะเล็กหรือมันจะใหญ่ถ้ามันเป็นชะอาอิรัลลอฮ์มนุษย์จะต้องให้ความสำคัญมนุษย์จะต้องให้ความยิ่งใหญ่กับมัน สูงสุดของชะอาอิรัลลอฮ์ ครับจากอิหม่ามบาเกรอะลัยฮิสสลามจากอิหม่ามญะฟัรอัสศอดิกอะลัยฮิสสลามก็คือนะฮนูอะฮลุลเบตเราอะฮลุลเบตคือชะอารที่ยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ นั่นคือสูงสุดของชะอาอิรัลลอฮ์ อะฮลุลเบตคือชะอาอิรัลลอฮ์คือชะอาอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายุอัซซิมชะอาอิรัลลอฮ์ ก็คือเราจะต้องให้ความสำคัญ ให้ความยิ่งใหญ่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอะห์ลุลเบตอะลัยฮิสสลาม ในรูปแบบต่างๆวันเกิด ของพวกเขาวันเป็นชะฮาดัตของพวกเขาเป็นหนึ่งในชะอาอิรัลลอฮ์ นั่นคือชะอาอิรัลลอฮ์ที่ยิ่งใหญ่หลังจากนั้นชาชา ชาอิรัลลอฮ์อื่นๆก็ยังคงมีอยู่หนึ่งในชาอิรัลลอฮ์คือเดือนรอญับ เดือนรอญับก็เป็นหนึ่งในชาอิรัลลอฮ์ เมื่อเดือนรอญับมาถึงเรามีหะดีษนับเป็นร้อยร้อยหะดีษพูดถึงเดือนรอญับ จากรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมจนถึงบรรดาอิหม่ามต่างๆทั้งอิหม่ามอาลีทั้งอิหม่ามฮัสซันทั้งอิหม่ามฮุเซนทั้งอิหม่ามบาเกตทั้งอิหม่ามญาฟัรอิหม่าม มูซาจนถึงท่านอิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลามพูดถึงเดือนสำคัญของเดือนรอญับ